เอกสารสิทธิ์กันบ่มีสิทธิทำกิน เพราะนั้นสิ่งหนึ่งก็คืออยากให้น้องมีพี่น้องมีที่ทำกิน หรือมีอยู่แล้วก็ให้มีแบบถือกฎหมาย เพราะนั้นก็เร่งใส่ที่ทหาร คำว่าทหารนี่ก็บ่แม่นว่าเพิ่น มีที่ไว้บ่มีประโยชน์เพิ่นมีอยู่สมัยก่อนน่ะมีความจำเป็นต้องเอาไว้หลาย แต่ว่าเอาไว้น่ะเพิ่นก็เฮ็ดฝึกแน่ซ้อมแน่หยังแน่สมัยตะกี้นี่ซ้อมยิงปืนใหญ่ ปืนใหญ่สมัยก่อนมันยิงทีละเจ็ดกิโล ประเทศนั้นก็เจ็ดกิโลตุ่มตุ่ม ก็เลยต้องการที่ซ้อมหน่อย บาดนี้เดี๋ยวนี้ปืนใหญ่เขาเขาเก่งเนาะเขาพัฒนา ยิ่งสี่สิบกิโล มองซ้อมก็ต้องกว้างขึ้นอีก ที่จะได้บาดคันซ้อมยาวปานนั้นไกลปานนั้น ที่ดินทหารก็ต้องการหลาย หลายก็เลยมาคุยกันว่า กันหลายแล้วมันบ่ไหวหรอก เพราะว่าอยากให้พี่น้องได้ใส่น้ำ เอาแบ่งไว้เท่าที่จำเป็น อันใดที่ทหารคิดว่า จำเป็นหน่อยหรือว่าบ่ท่านต้องใส่ให้พี่น้องใส่ ก็เลยเร่งมาใส่หนองวัวซ้อเนี่ยเป็นตัวอย่าง มามาแล้วมันก็บ่ง่ายคือพี่น้องหู ทหารมีที่ดินไว้นี่ ว่าแม่นทหารเป็นเจ้าของ สิทธิ์ขาด สิทธิ์ขาดอีหลีคือ หนึ่งกรมธนรักษ์ สองกันซุ่มป่าไม้คือกรมป่าไม้ ซุ่มหนึ่งก็เป็นกรมที่ดินที่สาธารณะของหมู่เฮานี่เป็นกรมธนรักษ์ ทหารไปขอจากกรมธนรักษ์มาใส่ พอขึ้น ก็ต้องขึ้นในกรมธนรักษ์ แล้วธนรักษ์จะมาให้พี่น้อง กันธนรักษ์ก็เจ้าก็มีกฎหมายก็เจ้าบัน ให้ฟรีๆก็บ่ได้เขียนไว้ตามกฎหมายกันให้ฟรีเดี๋ยวผู้นั้นสิบุกรุกเดี๋ยวผู้นี้สิเอาบ่เป็นระบบบ่เป็นระเบียบเดี๋ยวสิวุ่นวายก็เลยมีค่าเช่า กันกรมธนรักษ์เพราะฉะนั้นพี่น้องก็เลยต้องใจแล้วนี่ อยากหยิบจากทหารมาใส่มือให้โลด แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ กันเฮ็ดก็ติดคุกรัฐมนตรีกลาโหมก็ติดคุกนายกก็ติดคุกสสก็ติดคุกอ่ะปรบมือต้อนรับ รัฐมนตรีซอยกระทรวงการคลัง สิได้เศร้าถือหรือเศร้าแพงอยู่กับผู้นี้ หรือสิได้ฟรีบ่ก็อยู่กับผู้นี้ ผมนี่มีหน้าที่ว่าเอากับทหารมาคืนในธนรักษ์แล้วก็บอกธนรักษ์ว่าเอาให้พี่น้องเด้อ บัดนี้ เฮามาเว้ากันเที่ยวก่อนน่ะ พี่น้องก็ดีใจอยู่เนาะ แต่ได้ยินข่าวว่าพอไปเบิ่งค่าเซา ไปเบิ่งค่าดำเนินการแล้วมันแพงแม่นบ่ครับ แพง หลายคนก็ใจออก หลายคนก็งอกงากงอกงาก ก็เลยเว้ากับรัฐมนตรีซอย นี่ล่ะ ท่านนายกเพิ่นก็สั่งว่าอ้าวค่าเช่าลดได้ไหมค่าธรรมเนียมลดได้ไหม เพิ่นก็ตกลงลดให้แล้ว ลดเท่าใดสิฮู้แล้วเนาะป้าเนาะ รู้แล้วมันบ่ครับ เออกระถือเนาะ ได้ตั้งถือปันน้ำจะให้ฟรีกับบ่แม่นล่ะกันฟรีหลายกับบ่คือพ่อเป็นพิธีอยู่ โอ้คันไรละเศร้าบาทนี่ ไอ้ก็บ่ว่าเป็นรัฐมนตรีก็อยากมาเศร้าน้ำอยู่นี่ แม่นบ่ครับเพราะนั้นก็เลยบรรลุถึงข้อตกลงว่าลดค่าเช่าลดค่าธรรมเนียมให้พี่น้อง อาดีใจบ่ครับลดลงแล้วนี่ พอใจบ่ หรือจะเอาซ้ำเก่า บ่เอาเลี้ยวซ้ำเก่าเนาะเอาละว่าลดแล้วปั๊บเอาจนพี่น้องพอใจ บานในกองทัพเฮ็ดหยังบาน บ่บ่บ่ถิ่มเด้